ตอนนี้กำลังรีวิว iPhone
2 Pro Max
12 Pro Max นะคะ ของแม่มี่นะคะ อันนี้ก็นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สเปคเครื่องให้น้องต้านะช่วยบรรยายนะคะ เชิญค่ะน้องต้า
หน้าจอ 6.5 นิ้ว Retina XDR ความละเอียด 440 ppi ชิปเป็นชิปประมวลผล A14 Bionic ชิปที่เร็วที่สุดในโลกณตอนนี้ ความจุเริ่มต้น Storage อยู่ที่ 128 กิก แล้วก็ในกล่องก็มีแค่สายชาร์จ Lightning to Type C
แล้วเราต้อง
ซื้อ
ซื้อ ตัว
อะแดปเตอร์
อะแดปเตอร์เพิ่มเติมอีกเท่าไหร่นะคะ
690 เป็น 20 วัตต์
อ่าฮะ
สามารถใช้กับ iPhone 12 Pro Max ได้
อ่าฮะ ราคาอยู่ที่ราคาเต็มอยู่ที่
39,990
และถ้าหากว่าเราใช้สิทธิ์ของ เป็นลูกค้าของ AIS เราซื้อลดราคาได้ที่ เท่าไหร่นะคะ
อย่างสิทธิ์ โปรรายเดือน 1,199 บาท ลดอยู่ที่ 5,000 บาท แล้วก็เมื่อเสร็จโปรนี้ 3 เดือนสามารถซื้อเครื่องใหม่ต่อได้ และได้รับส่วนลดด้วย
แล้วเรา แกะได้เลยค่ะ
แหม่ อ๋อ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war.
Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be.
นี่นะคะ เดี๋ยวแม่มี่ก็ให้ดูนะคะ ตอนแกะนะคะ iPhone แวบสีทองนะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวเช็คตัวเครื่องนะคะ ดูริ้วรอยขีดข่วนดู body ทั้งหมดนะคะ
นี่ค่ะ
ดูเช็คร่องด้วยนะ
ค่ะ เดี๋ยวให้น้องต้านะคะ เช็คให้ดูนะคะ
เห็น
ถือเบาๆระวังระวังแล้วก็เดินมาอยู่ใกล้ๆทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าร่วงไปแล้วก็แม่เฉียวอะค่ะ นี่นะคะ ให้ดูนะคะ ความสวยงามนะคะ เครื่องนี้เป็นเครื่องสีทองนะคะ
เปิดเครื่อง
ค่ะ
มาดูในกล่อง
พอตัดได้แล้วดิ
<laughs> ในกล่องก็จะมี
นี่ค่ะ มาดูในกล่องนะคะ
มีสายชาร์จ
มีสายชาร์จนะคะ
แล้วก็มี นี่เข็มจิ้มซิม คู่มือ แล้วก็สติกเกอร์1แผ่น
คู่มือ
เพราะว่า
สติกเกอร์ไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่ติด
ไว้ติดข้างหลังอะเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ Apple เขาบอกว่าเขารักโลกเลยประหยัด
อ๋อ Apple รักโลกนะคะ ไม่ใช่ว่าโดนหนอนกินเหรอคะ
<laughs>
นี่นะคะ iPhone 11 สีทองของแม่มี่นะคะ คุณป๋าใจดีนะคะ คุณป๋าถอยให้นะคะ ช่องการนวัดไลฟ์สไตล์นะคะ
นี่จอใหญ่จับเต็มมือ
จอใหญ่เต็มมือมาขอจับบ้างนะคะ นี่ค่ะแม่มี่ไม่ค่อยกล้าจับนะคะ เพราะว่าแบบว่า
สั่น
มือสั่นค่ะ สั่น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 ทั้งตอนจ่ายเงินด้วยนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่ของแม่มี่หรอกค่ะ เอาไว้ให้น้องกีตาร์นะคะ เอาไปใช้ในตอนเรียนหนังสือ เฮ้ยทำไมมันเป็นภาษาจีนเมื่อกี้ Made in China เหรอคะ
เดี๋ยวเปิดเครื่องให้นะคะ
เปิดแล้ว นี่นะคะ อันนี้เรามารีวิวที่
เสียง
AS Television นะคะ เรามาซื้อกันที่นี่นะคะ อันนี้ก็คือสภาพเครื่องเก่านะคะ ที่ต้องเปลี่ยนนะคะ
สองเครื่องครับ
ไม่ย้าย
ฮะ จะมา2เครื่อง3เครื่องอะไร vivo นะคะ นี่นะคะ เบื้องหลังนะคะ ช่องการนวัดนะคะ เขาก็ถ่ายกันแบบนี้นะคะ ส่วนแม่มี่เหรอคะ แม่มี่ถ่ายก่อนค่ะ ใครถ่ายก่อนได้เปรียบนะคะ นะคะกำลังตั้งค่าอยู่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องเช็คตัวเครื่อง เดี๋ยวพี่จะให้เช็คนะ มันจะให้เช็คก็คือตัวสัมผัสใช้งานได้ปกตินะคะ
วิธีเช็คตัวเครื่องนะคะ นั่นก็คือเช็คครั้งแรกเลยก็คือ ตัวสัมผัสใช้งานได้ปกตินะคะ
อือฮึ
เดี๋ยวน้องกดปุ่มเปิดเพิ่มเสียงนะคะ ใช้งานได้ปกติไหม ใช้งานได้นะคะ
ได้
แล้วก็ปุ่ม power
ปิดเสียง
เช็คปุ่ม power นะคะ
ปุ่มปิดเสียง
ปุ่มปิดเสียง
ได้
ตัวด้านล่างน็อต2ตัวด้านล่างนะคะ ด้านล่าง แล้วก็ตูดชาร์จไม่มีความชื้นอยู่ข้างในนะ
อืม
โอเคค่ะ
นี่นะคะก็การเช็คก่อนรับเครื่องนะคะ กล้องหน้ามีแฟลชไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวน้องดู IMEI นะ IMEI ที่เราจะกดเช็คแล้วในเครื่องเราสามารถกดเช็คได้โดยการกดดอกจันสี่เหลี่ยม06สี่เหลี่ยมนะคะ เช็ค IMEI ว่ามันตรงกับที่กล่องไหมนะ จะมี 355 018 171 753 182 ตรงกันนะคะ
อืม
ตัวเครื่องประกันด้านซอฟต์แวร์1ปีนะคะ หากลูกค้าพบปัญหาตัวเครื่องมีปัญหาหรือพบปัญหาที่ว่าเรารู้สึกว่า
อืม ด้านในเครื่อง ภายในครับ
อะไรนะคะ
ภายในพวกโปรแกรมซอฟต์แวร์นี้
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ประกันเครื่องตกแตกเครื่องหาย อันนั้นถ้าสมมุติว่าซอฟต์แวร์มีปัญหาก็ส่งศูนย์ iPhone ที่เป็นศูนย์อัลฟานะคะ ที่ภูเก็ตจะตรงข้ามกับไปรษณีย์ใหญ่นะ อยู่ในเมือง
อ๋ออืม
อันนี้ปิดเครื่องหรือน้องจะเอาไปใช้ไปเลยไหม
ปิดเครื่องค่ะเก็บค่ะ
อืม <chuckles> ติดเครื่อง
โอนเนาะอะแดปเตอร์ด้วยอันนึง
ทำไม มีปัญหาอะไร
อืมอะไร เดี๋ยวก่อนหาโทรศัพท์ หาที่ไว้โทรศัพท์ก่อนกระเป๋าเต็ม
มันจะพกอะไรมาสองเครื่องสามเครื่อง
ก็นี่ไงกระเป๋าสีคิดเนี่ยก็ใส่สี
นี่นะคะ เราก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรวจเช็คพร้อมรับสินค้ากลับบ้านนะคะ อันนี้มันต้องติดฟิล์ม ไม่มีฟิล์มแถมใช่ไหมไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
โอเค ไม่มีฟิล์มแถมนะคะ เราต้องไปหาติดฟิล์มอีกที่หนึ่งนะคะ
โอ้ยแขนอ่ะ
เอาดึงดิ นี่นะคะ เดี๋ยวกลับบ้านไป เดี๋ยวแม่มี่ไปรีวิวเพิ่มเติมนะคะ โอเค เราเสร็จจากการบริการจากที่ AIS Shop สาขาถลางเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมรับ iPhone กลับบ้านนะคะ
เดี๋ยวรอก่อนนะคะ รอใบเสร็จก่อนนะ
นี่ค่ะ นี่นะคะ ดูเสียนะคะ เสียต้านะคะ วิศวกรใหญ่ของเรานะคะ วันนี้ใจดีนะคะ ซื้อ
ที่ในการให้แม่
นาฬิกาให้คุณแม่ด้วยนะคะ โปรโมชั่นนะคะ มาดูนาฬิกาของแม่มี่ดีกว่านะคะ แม่มี่เลือกในเซตของยี่ห้อนี้นะคะ ไอกี้นะคะ ใช่ไหมแม่ค้าเขาเรียกว่าไอกี้ใช่ไหม
ตัวไหนคะ เป็นของอีกิค่ะ
อีกินะคะ <laughs> นี่นะคะ มาดูนาฬิกาสวยๆกันนะคะ ช่วงนี้ซื้อ1แถม1นะคะ แล้วก็ลด 40% ด้วยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ว่านาฬิกาของแม่มี่อยู่นู่นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ นาฬิกาแลกกับ iPhone นะคะ ไม่รู้ว่าจะคุ้มกันหรือเปล่านะคะ
ไม่หลวงพ่ออีก
iPhone 30,000นะคะ นาฬิกา1,000 กว่านะคะก็ลด ราคานะคะ <laughs>
ไม่ของพ่ออีก
นี่นะคะ
แล้วของพ่อ1 แถม 1นี่เหรอ
ดูนะคะ หนูจะได้ปรับสายให้
นี่ค่ะอันนี้คือนาฬิกาของแม่มี่นะคะ เรียบๆง่ายๆนะคะ
เน็ตมันโหลดไม่เสร็จหรือว่าอันนี้มันเยอะ โหลดนานจัง
นะคะ ขอหลวมนิดนึง
ได้ไหมคะ
หลวมนิดนึงก็ได้ค่ะ ขอหลวมอีกนิดนึง
เอารวมอีกนิดนะใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเปิดผิดเครื่องหรือเปล่า <laughs> เน็ตมันช้าปกติเน็ตต้องเร็วนี่ใช่ป่ะ
ได้ไหมคะ หรือว่าหลวมไป
แล้วคนเขาเป็นมาก่อน
ได้แล้วค่ะเป็นคนชอบใส่หลวมๆ
อ๋อ ได้ไหมจ๊ะ
ได้แล้วค่ะ
ใส่ไปเลยไหมคะ
ใส่เลยก็ได้ค่ะนี่นะคะ
ใส่
นาฬิกาของแม่มี่นะคะ ชอบแบบเรียบๆนะคะ
จ่ายเป็นยังไงคะ
เดี๋ยวโอนค่ะ
โอนนะคะ
นี่นะคะ
อ๋อปิดแล้ว ไหนเปิดดูเลขบัญชีลูกหน่อย
มุกกดโอนช้านะคะ เสียโอนไวอยู่นู้นค่ะ นู้นนะคะ เสียโอนไวค่ะ วันนี้ไม่รู้ออกบ้านเป็นยังไงนะคะ ตอนแรกแม่มี่ก็นอนอยู่บ้านเฉยๆนี่แหละค่ะ แต่สองเสียนี่นะคะ ลากออกจากบ้านมานะคะ นี่ค่ะ ก็แย่งกันจ่ายนะคะ ทั้งพ่อทั้งลูกนะคะ เดี๋ยวขอเดินแวะอีกสักร้านหนึ่งน่าจะดีนะคะเนี่ย สรุปคุณป๋านะคะ ไม่ใช่วิศวกรใหญ่ของเรานะคะ
จำนวนใส่จำนวน
1,390ค่ะ
นี่เห็นไหมคะ ลดราคาเรียบร้อยแล้วนะคะ โปรโมชั่นแถมด้วยนะคะ
อ่า เป็นเครื่องเดียว
ให้โอนคืนให้พ่อก็ได้
เดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปสลิปด้วยนะคะ
นี่นะคะ มาดูนาฬิกาสวยๆค่ะ ตอนแรกนี่ค่ะแม่มี่ชอบ เรียนแบบนี้สีทองนะคะ แล้วก็ สีม่วงนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
ชอบสีม่วงเรือนนี้นะคะ แล้วก็ ชอบเซตนี้นะคะ อันนี้ของที่แม่มี่เลือกก็คือเลือกเป็นเซตนะคะ ก็เลยได้มาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆ ไปแล้วค่ะ สองพ่อลูกเดินแนวหนีไปไหนแล้วนะคะ นี่นะคะเป็นการทดลองถ่ายภาพนะคะ วิดีโอนะคะ กล้องหลังนะคะ กล้องหลังของ iPhone 12 นะคะ
สามารถถ่ายได้โอเคได้
นี่นะคะ กลับหน้ากล้องได้ไหมคะ เราไม่สามารถกลับหน้ากล้องได้นะคะ ระหว่างที่ถ่ายนะคะ นี่นะคะ เราไม่สามารถกลับหน้ากล้องได้นะคะ ก็เป็นแทบโทรศัพท์กับทุกรุ่นนะคะ ก็คือหน้ากล้องกลับไม่ได้นะคะ แต่ว่าต้องสต็อปก่อนแล้วก็กลับนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นกันนะคะ อันนี้ก็คือกล้องหน้านะคะแม่มี่ไม่ค่อยชอบ iPhone สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเวลาถ่ายมาเสร็จปุ๊บ <laughs> ความสวยความสาวแล้วก็ความผอมของเรามันหายไปหมดเลยอะค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นช่วงแบบกล้องหน้านะคะ ก็คือเราก็จะเห็นหมดเลยอะค่ะ กล้องหน้านี่มันก็จะแบบว่า ถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะคะ ไฝฝ้าราคีแผลปงแผลเป็นอะไร ก็จะเห็นหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ <laughs> สำหรับแม่มี่ซัมซุงก็พอ <laughs> แต่ iPhone ก็โอเคนะคะ เห็นไหมคะว่าความชัดแจ๋วนะคะ อันนี้ของกล้องหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกันต่อนะคะ
กล้องนี่
กล้อง จะนิ่งมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือกล้องหลังของแม่มี่นะคะ มาดูต้นไม้ของแม่มี่กันดีกว่านะคะ สวนผักนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีความรก ปน ความเละไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเดินดูนะคะ อันนี้ก็คือเวลาเราเดินนะคะ เวลาเราเดินเราก็ถ่ายไปด้วยนะคะ กล้องไม่สั่นนะคะ แต่ว่ามือแม่มี่สั่นนะคะ เพราะว่ายังติดทานยาอยู่นะคะ มันก็จะมีแบบว่ากล้องสั่นนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆช้าหมุนลงไปนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆรู้จัก ชบาแอปเปิลไหมคะ นี่ค่ะ ยอดสามารถทานได้ด้วยนะคะ ดอกก็เป็นสีแดงนะคะ ใบก็ทานได้นะคะ ยอดอ่อนทานได้นะคะ เนี่ยชบาแอปเปิลตอนนี้แม่มี่กำลังจะเปิดร้านขายต้นไม้นะคะ ก็เลยมีต้นไม้สะสมไว้หลายอย่างเลยนะคะ ก็มาดูต้นไม้ของแม่มี่กันนะคะ นี่ค่ะ มีหมดเลยนะคะ บอนสีก็เล่นนะคะด่างก็เล่นนะคะเล่นหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ บอนสีแปลกๆหายากแล้วก็บอนสีแบบบ้านๆนะคะตอนนี้ก็ทีละนิดละหน่อยค่ะแม่มี่ไม่ได้ปลูกเองนะคะให้ น้องต้าเป็นคนปลูกนะคะแต่แม่มี่เป็นคนไปหามานะคะต้นไม้นะคะ เจ้าของก็อนุญาตทุกต้นเลยนะคะก็คือเจ้าของไม่อยู่แต่ว่าเราขอที่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้เป็นเจ้าของตัวเองนะคะพอเราบอกว่าขอใบมันก็พยักหน้าทันทีเลยค่ะเราก็ขุดเลยนะคะ นี่ค่ะ พอใบมันพยักหน้าปุ๊บเราก็ขุดปั๊บนะคะนี่ค่ะความแจ่มแจ๋วความใสนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ กล้องนิ่งมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้บัวบกโขดของแม่มี่นะคะก็เริ่มงอกแล้วค่ะเห็นไหมคะพอซูมกล้องเข้าไปนะคะชัดแจ่มแจ๋วไหมคะ นี่ค่ะแจ่มมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้หม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะหม้อลิงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ บอนสีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะเบ็ดของคุณป๋านะคะแม่มี่กำลังจะเตรียมเอาทุกหัวนะคะเอาทุกหัวปลานะคะ ซื้อมานะคะแต่ว่าไม่ได้ออกทะเลนะคะไม่รู้จะซื้อมาทำพรื้นะคะ แล้วก็นี่ก็คือ
<laughs>
นี่นะคะ
เรามาดูโทรศัพท์
ก็คือผู้สนับสนุนหลักนะคะของเรานะคะในการจ่ายค่าโทรศัพท์นะคะนี่ค่ะ
โทรศัพท์ใหม่นะครับ วันนี้
เห็นไหม
มันสว่างอยู่
ตอนนี้มันก็ยังสว่างอยู่นะคะอันนี้เราเปิดแฟลชแล้วนะคะแต่ว่าหน้าน้องต้าขาวขึ้นนะคะจากที่แบบว่า ขาวเป็นบางส่วนนะคะตอนนี้ขาวมากๆนะคะ นี่ค่ะอันนี้บรรยากาศนะคะที่เราเปิดแฟลชนะคะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายตรงมุมมืดๆหน่อยนะคะ ไอ้ต้นไม้ค่ะเหมือนกันเลยค่ะชัดแจ๋วนะคะนี่นะคะนี่ค่ะ จับไปมือก็สั่นๆนะคะพลันอ่อนนะคะกลัวจะทำตกจังเลย นี่นะคะอันนี้ก็คือเราเปิดแฟลชแล้วนะคะนี่ค่ะ ยังสว่างอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ ชัดแจ๋วเลยนะคะ โอเค นี่นะคะ ดูความหล่อของลูกชายแม่มี่ใหม่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ท่านไหนมีปัญหาอยากสอบถามเกี่ยวกับ iPhone 12 Pro อะไรนะ
Pro Max
Pro Max นะคะ ก็ แชทเข้ามาถามได้นะคะ ทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะคะ นี่ค่ะ